สวัสดีครับเดวิทนาสร้างป่าครับ เชื่อว่าตอนนี้หลายๆท่านนะครับ ก็คงจะ เริ่มทำการเพาะเม็ดพะยูงกันแล้วนะครับเนื่องจากเม็ดพะยูงก็แก่ ก่อนเมล็ดไม้ชนิดอื่นนะครับ นี่คือเม็ดพะยูงนะครับที่เดวินา นำมาให้ดูนะครับตอนนี้ก็แก่แล้วนะครับถ้าใครมองต้นไหนก็รีบไปเก็บได้เลยนะครับ เนื่องจากเดวินาเคยนำเสนอเรื่องการเพาะเม็ดไม้พะยูงนะครับไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับสำหรับอัตราการงอกก็ ยังน้อยอยู่นะครับเดวินาก็ เรียนรู้วิธีการและก็พัฒนามาเรื่อยๆนะครับก็ มีอีก วิธีหนึ่งนะครับที่เดวินาจะนำเสนอ การเพาะเม็ดพะยูงที่มีอัตราการงอกที่สูงมากนะครับ ครับก็เชื่อว่าหลายๆท่านนะครับ ก็คงต้องการที่จะปลูกไม้พะยูงเนื่องจาก ปัจจุบันนะครับกฎหมายก็ได้เปิดโอกาสให้พวก เกษตรกรที่ ต้องการปลูกไม้นะครับในพื้นที่ที่มีเอกสารสิทธิ์นะครับสามารถปลูกแล้วก็ตัดไม้ ชนิด นี้ได้นะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสนะครับเป็นโอกาสอันดีนะครับที่ ทุกคนก็อยากปลูกไม้พะยูงนะครับเนื่องจากพะยูงก็มีราคาที่สูงนะครับมาดูครับว่าเดวินาจะทำแบบไหนนะครับสำหรับการเพาะเม็ดพะยูงให้ได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ มาดูครับครับเมื่อได้เม็ดพะยูงมานะครับเดวินาก็จะแกะ แกะเพื่อ เอาเปลือกเม็ดพะยูงออกนะครับแล้วก็นำเนื้อในเม็ดพะยูงนะครับ ที่ได้นะครับ สำหรับ นี้เดวินาก็แกะไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนมากก็จะใช้วิธีขยำนะครับให้แตกไปเลยนะครับ แล้วก็ นำไป เป่าลมนะครับ หรือทำการฝัด ทำการฝัดให้เหลือเฉพาะเม็ดนะครับ วิธีนี้ก็จะทำได้เยอะนะครับก็จะได้ ทำให้เม็ดพะยูงนั้นออกมาเยอะนะครับ ทีละมากๆนะครับก็จะได้เยอะนะครับ เมื่อเดวินานะครับ ได้เม็ดพะยูงมาแล้วก็หาภาชนะนะครับ เป็นพวก กระป๋องที่ตัดนะครับ แล้วก็นำเม็ดพะยูง ลงไปในภาชนะนะครับ หลังจากนั้นก็ นำน้ำร้อนนะครับ อุณหภูมิก็ ไม่ร้อนมากนะครับราวๆสักเจ็ดสิบองศานะครับ อาจจะ กดน้ำร้อนออกมาจากกาแล้วก็ทิ้งไว้ราวๆสัก ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะครับ อุณหภูมิก็จะคงตัวนะครับ เป็นการกระตุ้นให้เมล็ดพะยูงนะครับ เสร็จแล้วก็แช่ทิ้งไว้หนึ่งคืนนะครับ เมื่อแช่ทิ้งไว้หนึ่งคืนนะครับ ก็จะเห็นว่า น้ำจะเปลี่ยนเป็นสีดำนะครับ ก็ให้เรานำน้ำสีดำ นี้นะครับ เทออกไป แล้วก็ หลังจาก เทน้ำ สีดำออกไปหมดนะครับ หนึ่งคืนนะครับสิบสองชั่วโมงนะครับแล้วก็ ใส่น้ำเข้าไป ใหม่นะครับ อาจจะใส่น้ำเย็นก็ได้ครับรอบนี้นะครับก็ใส่น้ำเข้าไปใหม่แล้วก็แช่ไว้อีกนะครับ เมื่อครบยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ หลังจากครบยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วเราก็หาภาชนะนะครับ หาภาชนะ เพื่อจะเพาะเม็ดพะยูงนะครับ ครับเมื่อนำดินใส่ภาชนะเสร็จแล้วก็ นำเม็ดพะยูงที่จะเพาะนะครับหลังจากที่เราแช่ไว้ ยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วนะครับ ก็นำลงมาหว่าน เมื่อหว่านเม็ดพะยูงลงในภาชนะที่จะเพาะนะครับ คราวนี้นะครับ ให้ใช้วัสดุปกห่มนะครับ สำหรับ ใน เรื่องนี้นะครับ ใน ครั้งนี้เดวิดนาเปลี่ยนจากพวก ฟางและเศษหญ้านะครับเป็นขุยมะพร้าวนะครับเนื่องจากขุยมะพร้าวนี้จะเก็บความชื้นได้เยอะกว่านะครับ เมื่อทำการห่มเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะตั้งในที่ร่มนะครับเสร็จแล้วก็ รดน้ำให้น้ำทุกวันนะครับ เดี๋ยวนาก็จะให้น้ำทุกวัน เมื่อเวลาผ่านไปนะครับ หนึ่งสัปดาห์นะครับ เม็ดพะยูงก็จะเริ่มงอกนะครับแบบนี้เลยนะครับ ไม่ทราบว่าเพื่อนจะเห็นหรือเปล่านะครับ อัตราการงอกก็เยอะเลยนะครับ นี่ยังงอกไม่หมดนะครับนี่เพียงหนึ่งสัปดาห์แค่นั้นเองนะครับ จะเริ่มงอกนะครับ หลังจากนั้น อีกหนึ่งสัปดาห์ต่อมานะครับ เจ้าเม็ดพะยูง เมื่อได้น้ำเข้าไปนะครับ ก็จะ เริ่มโตเห็นใบจริงนะครับ ก็รออีก ถ้าลักษณะนี้ก็รออีกหนึ่งสัปดาห์นะครับให้ใบจริงมีสี่ใบนะครับ ก็จะเอาลงถุงเพาะชำได้เลยนะครับ สำหรับวิธีนี้นะครับที่เดวินานำเสนออีกครั้งนี้ก็เพื่อว่า ต้องการให้เพื่อนๆนะครับ เป็นแนวทาง หนึ่งนะครับว่า เพราะว่าการเพาะ เม็ดไม้นะครับก็ มันไม่มีวิธีเดียวนะครับมันมีหลายวิธีแต่วิธีไหนจะ ได้ผลมากที่สุดนะครับเดวินาก็ศึกษาทดลองไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อได้ข้อสรุปยังไงก็จะเอามานำเสนอนะครับ สำหรับเรื่องของไม้พะยูงนะครับวิธีนี้ก็ถือว่าเป็นวิธี ที่ดีวิธีหนึ่งนะครับสำหรับเดวินาแล้วเมื่อครั้งที่แล้วนะครับเดวินาก็เพาะทั้งเปลือกนะครับ ก็รู้สึกว่าจะ มีเชื้อรานะครับแล้วก็เน่าซะเยอะนะครับ หลังจาก ที่มาเรียนรู้วิธีการแกะเม็ดนะครับแล้วก็เพาะก็รู้สึกว่าอัตราการงอกก็เยอะมากนะครับถ้าเพื่อนๆมีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชมจนจบ นะครับ สวัสดีครับ